ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะมาแชร์เรื่องราวของการเอา T-rex Miner นะมาขุดตัว Ethereum นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของ T-rex Miner เวอร์ชันใหม่นะครับ ที่เป็นเวอร์ชัน 0.25.15 นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพีชจาก iPitch Studio Channel นะครับ Channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่เอาไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ตัว T-rex Miner นะช่วงนี้เขาขยันมากนะออกอัปเดตมานะแบบว่าอย่างทีนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเวอร์ชันล่าสุดนะครับอยู่ที่ 0.25.15 นะครับ ซึ่ง ทั้งของตัว Simple Mine Windows แล้วก็ แพลตฟอร์ม HiveOS เนี่ยก็อัปเดตแล้วก็ใช้ขุดกันได้เลยนะครับ แบบว่า native ไม่ต้องคีย์คำสั่งอะไรเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเปิดไปที่หน้าจอแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปดูกันที่เครื่องเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องของตัว PNY เนาะ PNY XLab นะครับ ตัวที่ผมได้ทำคลิปไลฟ์ประกอบไปในตัวFacebook ไปแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ตอนแรกนะพอวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่ตัว HiveOS เนี่ยอัปเดต ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ ปล่อย T-rex Miner 0.25.15 เนี่ยนะตัวตรงนี้นะเวอร์ชันเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ออกมานะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน จะอัปเดตแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ ก็มากดตรงนี้นะอัปเกรดตรงนี้นะ เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กด เนี่ยมันเลือกเวอร์ชันเลยนะครับ รู้สึกว่ามันจะ ตั้งแต่ 50 50 50 อะไรสักอันหนึ่งนะ มันมีอัปเดตขึ้นมา ก็เราก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครของใครที่มันแบบว่ายังไม่ได้อัพเลยนะครับ ก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดได้เลย ทีนี้มันก็จะมีข้อหนึ่งนะครับที่แบบว่าต้องทำเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆอัพข้ามเวอร์ชันมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตัว driver ในตอนนั้นเนี่ยที่เพื่อนๆมีอยู่เนี่ยมันยังไม่เป็นเวอร์ชันเลข 5 นำหน้านะครับ ไม่ได้เป็น 500 ขึ้นไปเนี่ยเป็น 400 470 หรือ 460 469 อะไรพวกนี้นะครับ ก็ให้แนะนำว่าให้อัปเดตให้มันเป็นเวอร์ชัน510 ขึ้นมาก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยแรงขุดจะไม่ขึ้นนะครับ มันก็จะแยกเป็น 2 แบบอย่างนี้นะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้เป็นการ์ด non LHR นะใช้ driver ตัวไหนก็ขุดได้เลยนะครับ แรงขุดเต็มตลอดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น LHR นะก็แล้วก็มาใช้ t-rex miner นะ ต้องเลยนะ the must ก็คือต้องไป โหลดเป็นเวอร์ชัน510 นะครับ วิธีคีย์ง่ายๆนะครับ ก็คือใช้วิธีอย่างนี้นะ กดไปที่ run command เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์เนี่ยนะ พิมพ์เหมือนที่ผมพิมพ์เลย nvidia ลบ driver ลบ update นะครับ ถ้าพิมพ์อย่างนี้แล้วกด run เลยเนี่ย ก็มันก็จะ ไปโหลดเวอร์ชันล่าสุดที่ HiveOS เขาใส่ไว้แล้วกันเนาะมันก็อาจจะเป็นเวอร์ชันที่ ล้ำไปกว่าอันนี้อีกนะ น่าจะเป็น 68.02 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 510.68.02 ตัวนี้เนี่ยผมลองขุดดูแล้วนะ ใช้ T-rex เวอร์ชันใหม่เนี่ยก็มันก็แรงดีอยู่นะเนี่ย ในช่วงที่ผมเอามาขุดเนี่ยก็วิ่งใบหนึ่งตกประมาณ 80 เลยนะ อันนี้เป็น 3080 นะครับ เนี่ยแต่มันก็จะมีบางช่วงเนาะที่แบบว่าแรงขุดมัน drop นะครับ แล้วมันก็วิ่งต่อเนี่ยนะ มันเป็นขยักอย่างเงี้ยค่อนข้างบ่อยนะครับ เนี่ยนะเพื่อนๆลองดูเนี่ย มันเกิดขยักอึ๊กแล้วก็ กลับมาวิ่งใหม่นะครับ ทีนี้เมื่อคืนนะผมก็เลยว่าผมจะลอง down เวอร์ชันของตัว driver นะ ไอตอนที่มันเป็นขยักเนี่ย มันจะเป็น 510.62 เอ้ย 6802 นะ อ่ะ ทีนี้ก็ผมก็ได้ทำการ downgrade มานะ ผมว่ามันนิ่งกว่านะ แต่แรงขุดเหมือนจะ drop กว่าเล็กๆ น้อยๆนะ แต่ว่าคิดว่านะ น่าจะมีความนิ่งมากกว่าเวอร์ชันล่าสุดนะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนใช้ตัว t-rex miner แล้วกันเนาะ ก็ลองไปสังเกตดูนะ ถ้าของใครที่แบบว่า เฮ้ย มันแกว่งหรือมันไม่นิ่งสักทีนะ ก็ลอง down ตัวเวอร์ชันนะครับ วิธีการ down เวอร์ชันของตัว NVIDIA Driver นะ ก็ถ้าเอาแบบ ง่ายๆนะ ทั่วๆไปนะ กด Remote Access เข้าไปเลยนะ หรือถ้าเกิดเรารู้เวอร์ชันนะ พิมพ์ใน command นี้ก็ได้นะครับ run command เนี่ย เพื่อนๆกดแล้วก็พิมพ์เหมือนจะอัปเดต driver นี่แหละ แต่ให้ใช้วิธีการระบุเวอร์ชันไปเลยนะครับนี่นะ ก็คือ NVIDIA ลบ driver ลบอัปเดตนะครับ แล้วก็เว้นวรรคเนี่ยไปใส่เวอร์ชันของตัวที่เราต้องการนะ อย่างของผมถ้าใครจะลอกของผมไปเนี่ยก็ พิมพ์ตามได้เลยนะ ของผมใช้เป็น 510.47.03 นะ ก็พิมพ์เป็น 510.47.03 อย่างนี้เลย เอ้ย 03 โอเค แล้วก็กด run ได้เลยนะ เนี่ยนะ กด run ปุ๊บ มันก็จะทำการดาวน์โหลดก็ อัปเดต driver ถ้าเกิดของใครล้ำแล้วก็เป็น downgrade ถ้าของใครอยู่ด้านล่างก็เป็นอัปเกรดขึ้นมานะ ตัวนี้ผมว่าก็เดี๋ยวต้องลอง test ดูก่อนแหละนะ แต่ มันยังไม่เรียบร้อยนะ พอดีผมตื่นมาอัปเดตตอนตี 3:30นะ ก็ยังอยู่ในช่วงที่ test อยู่นะครับ อันนี้ก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังแล้วกันเนาะว่ามันจะมีความแบบ มันต้องจูนกันเล็กๆน้อยๆอ่ะประมาณนี้แหละเนาะมาเดี๋ยวสรุปท้ายคลิปเลยแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็สั้นๆนะ อ่ะท้ายคลิปนะ ผมสรุปอย่างนี้นะครับ t-rex miner เวอร์ชันใหม่นะ 0.25.15 นะครับ เพื่อนๆใช้วิธีทำอย่างนี้เลย 1. อัปเดตตัว HiveOS นะ เป็นเวอร์ชันล่าสุดมันก็จะมี T-rex Miner ตัวใหม่เนี่ยมาพร้อมกับตัว HiveOS เลยนะครับ แล้วก็ไป set flight sheet ให้ใช้ T-rex Miner ในการขุดนะครับ มันก็จะใช้เวอร์ชันนี้เลย ทีนี้ T-rex Miner เวอร์ชันใหม่เนี่ย ถ้าใครใช้ LHR นะ ต้องการตัว driver ที่เป็น 510 ขึ้นไป มันถึงจะวิ่งแบบว่าปลดล็อกได้ค่อนข้างเยอะ แต่ทีนี้มันก็จะมีเรื่องของความเสถียรในการวิ่ง วิ่งแล้วมันสวิงสวิง ซึ่งตัว driver เวอร์ชันใหม่ล่าเนี่ย เท่าที่ test ดูนะของผมเองนะ มันสวิงเยอะนะ มันมีความแบบว่ากราฟไม่ smooth ประมาณนี้แหละเนาะ มีบางช่วง LHR โดนล็อก ล็อกทั้งแผง ล็อกบางการ์ดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องปลดล็อกใหม่นะ ซึ่งถ้าเกิดคนไหนซีเรียสแล้วกันเนาะว่าเอ้ยกราฟมันไม่สวยว่ะ อ่ะ อันนี้นะก็ให้downgrade ตัว driver ลงมานะ ซึ่งเป็นตัวไหนเนี่ย ตอนนี้โอ้มันต้องใช้เวลา test ค่อนข้างเยอะนะ ผมเองเนี่ย คือไอตัวเนี้ยมันเพิ่งออกมาเนาะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งแต่คิดว่า 510.4703 ไอที่ผมเลือกเนี่ย คิดว่าน่าจะโอเคอยู่ประมาณนึงนะ เออ เดี๋ยวถ้าเกิดอัปเดตได้แบบว่า ถ้าเกิดว่ามันไม่กราฟมันนิ่งดีเนาะ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในหน้าเพจแล้วกันนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆนะ ก็ไปกดไลค์เพจกันด้วย <laughs> โอเค โอเคนะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละนะ ท้ายคลิปยังไงก็ขออนุญาตฝากร้านเหมือนเดิม ipitch Studio ใน Shopee นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ประกอบแท่นเองนะ ก็ฝากไปอุดหนุนแท่นหลีกกันด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากให้ประกอบแท่นให้เนาะก็ทักหาน้องๆใน Line Official ของ ipitch Studio นะ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม